อ่ะได้ได้ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
โอเคสามสองหนึ่งค่ะคนกลัวผีเล่นหนังผีมันรู้สึกไงบ้างคะพี่วี
คือหนูรู้สึกว่าในกองถ่ายบรรยากาศมันคงไม่น่ากลัวหรอกเออเราคิดอย่างนี้เพราะว่าดูจากเพื่อนเพื่อนร่วม
เออ
cast แล้วก็ทีมงานเราทุกคนดูแบบสนุกสนานกันมาก แล้วก็จริงๆก็ได้ไปดู location มาแล้ววันนี้ก็เห็นแล้วล่ะว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่เวลาเขาเล่าเรื่องอ่ะมันฟังดูน่ากลัว
อ่า
คือจริงๆถามว่าเป็นคนกลัวไหมก็ กลัวแต่ก็ไม่กลัวในเวลาเดียวกัน แต่ก็ไม่รับรู้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ตอนที่เราไปบวงสรวงคือตอนเช้าใช่ไหมคะแต่ว่าถ่ายทำอาจจะเป็นตอนคืนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อ๋อมีมีคิว night ค่ะ แต่ว่าก็ก็ไม่อยู่คนเดียวค่ะ
<laughs> เออเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะหลังจากที่มีการติดต่อมาแล้ว
ค่ะก็ก็ทำการบ้านบทแหละ ก็แบบทำตัวละครแล้วก็
เช่กัน
คอยคอยคุยกับพี่พิงค่ะว่าพี่พิงคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้ เราคิดเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่า
ไม่เป็นไรติด
ใช่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เลือกรับ
ใช่เป็นคนเป็นคนเชียร์ใช่ค่ะ
เขาเชียร์ยังไงอ่ะเขาเชียร์
เขาเชียร์ยังไงแล้วก็คือเอาตรงๆคือเราก็แบบเหมือนเราเคยดูหนังพี่พิง แต่เราก็ไม่เคยทำงานกับพี่พิงอะเนาะเราก็ถามว่าเอ้ยทำงานกับพี่พิงเป็นยังไง แล้วเก้าเขาก็บอกว่า เอ้ยเขาชอบมากแล้วเขาก็เชียร์นะ เพราะว่าเป็นคนแบบพี่พิงเป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่ทำงานด้วยเรารู้สึกสบายใจเราก็สนุก ใช่แล้วพอเราเคยดูหนังเขาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เอ้ยโอเค ถ้า เก้ายืนยันมาแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดี
เออ
เพราะว่าตอนที่เขาเล่าเรื่องให้ฟัง เราก็รู้สึกเรา มันก็น่าเล่นนะตอนนั้นก็จะตัดสินใจไปประมาณแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ แต่ว่าพอเก้าพูดเราก็เลยอ้าวโอเคงั้นก็เล่นละกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนเหมือนเก้าก็ช่วยในการตัดสินใจในการรับเล่นเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ได้ช่วยตัดสินใจแต่เป็นเอาเป็นว่ามีผลในการที่วีเอาเอาความเห็นมาตัดสินใจร่วมละกัน
อืม
ใช่
เรามีจินตนาการไหมคะถ้าสมมติว่ามันหลอนจนถึงขั้นไหนเราถึงจะไม่ไหวพี่วี
อ๋อไม่คือเอาสุดท้ายเลยนะมันก็อยู่ที่บทแหละ ถ้าบทมันสนุกอะคือ ก็เราเราก็คงอยากเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นั้นๆเพราะเพราะมันอยู่ที่บทจริงๆใช่ค่ะ
ได้อ่านบทแล้วใช่ไหมคะ
ได้อ่านแล้วค่ะ
แล้วเรามีพกของคงของขลังไหม
คน
ไม่มี
มีการเล่นเป็นผีนี่มันยากไหมคะคิดว่า
<laughs> ค่ะ เราไม่ได้บอกนี่ว่าเราเล่นเป็นผี
เออ
เราไม่บอกเลย
แต่เขาบอกเสียงมาลีมาก่อนไงมันมากับเสียงไงแต่วีเป็นนักร้องเขาก็เอ้ย
ค่ะ
เอออาจจะคนนี้หรือ
โยงกันได้ไหมอะไร
เอ๊ะ
เปล่า
เงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ต้องไปรอติดตามค่ะ
เออ
เพราะหลายๆคน
ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายแต่แต่แต่เดี๋ยวต้อง
อืม
เออ
รอดูใช่ค่ะ
หลายๆคนเดาค่ะว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่เป็นผีซึ่งมีผู้หญิงแค่คนเดียวในวันนี้
วันนี้เออ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมคะ
อาจจะมีตัวละครลับหรือเปล่า
เออ
พี่ค่ะอย่างเรื่องของความเชื่อวีเชื่อขนาดไหนคะเรื่องของความลี้ลับความเชื่อเรื่องมูหรืออะไรอย่างเงี้ยในการถ่ายทำส่วนตัววีเอง
มันไม่มีความเห็นนะ คือมันเหมือนแบบมันมี moment ที่เราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราไม่รู้จริง ๆ จน เชื่อก็ได้อะเพราะเราไม่รู้อะเพราะเราก็กลัวไว้ก่อน safe ดีกว่า แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ไม่เชื่อ เพราะว่า
อืม
บ้านเราก็เป็นแบบบ้านวิทยาศาสตร์มาก มันก็เลยทำให้เราแบบ เราควรจะเชื่ออะไรดี แต่ก็ก็กลัวไว้ก่อนละกัน จะได้ไม่ซวยทีหลังอะไรอย่างเงี้ย เออใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ลบหลู่
ใช่ไม่ได้ลบหลู่ถ้าเราคิดดีทำดีไม่มีใครทำเราไม่มีใครทำอะไรเราได้ค่ะ
เออ
เออค่ะ
โอเคค่ะมาเรื่องราวน่ารักน่ารัก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกลับมาจาก
ไปดูแสงเหนือมา
อ๋อใช่ค่ะ
แสงเหนือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงก่อนจะไปขอฝากด้วยนะคะ
อ่า
บุปผาราตรีมาลีรัตติกาลค่ะ
เออ
เออจะได้ดูภายในปีนี้ไหมคะ
<laughs> ไม่รู้ค่ะรอผู้กำกับตอบแล้วกันค่ะ
เออ
อ่ะกลับมาแสงเหนือได้เลยค่ะ
โอเค
เป็นยังไงบ้างทริปแสงเหนือพี่วีครับ
<laughs> แถบที่แสงเหนือหนาวมากค่ะ
แต่เหมือนว่าอบอุ่นมากนะคะไปทางครอบครัวเลย
ว้า
ว้า
ยก็ก็อบอุ่นประมาณหนึ่ง
<laughs> ทริปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่บี
ค่ะ ค่ะทีมนี้ก็จริงๆก็คือก็คุยกับเก้าแหละแล้วก็รู้สึกว่าแม่ๆของพวกเราสองคนคือเขาก็เป็นความฝันของเขาที่เขาอยากจะเห็นแสงเหนือแล้วพอยิ่งรู้ว่าแบบปีนี้มันเป็นแบบปีที่แบบ
อ๋อ
แสงเหนือมันรุนแรงและเห็นชัดง่ายไงเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นโอกาสดีที่จะพาแม่ๆไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้นานไหมคะนานไหมคะ
เตรียมใจไว้ไหม
มันไม่นาน
ในการ plan การ
ก็ไม่ได้นานมากค่ะก็แต่ว่าก็ก็ล่วงหน้าหลายเดือนอยู่ใช่
อืมเตรียมใจไปฝ่าอะไรต่างๆยังไงบ้างคะทั้งคุณแม่เองแล้วก็เรา
กว่าจะไปจะไปถึงจุดที่
ค่ะ
อืม
ดูได้
อะไรนะคะ
มันยากไหมกว่าจะไปถึงจุดที่ได้ดูแสงเหนือ
ถ้าอากาศหนาวอะไรต่างๆ
มันแล้วมันไปหลายคนนะก็เลย
ไม่ไม่ยากไม่ยากหรอกเพราะว่าเราเราไปกับแม่อะเราก็ไม่อยากเอาแม่ไปลำบากอะไรเงี้ยเออแล้วก็
อ๋อเราคิดมาแล้วใช่ไหมคะ
เราก็หาวิธีที่มันแบบเอ้ยสบายสบายไม่เหนื่อยเกินไปสำหรับแม่แม่เราด้วยแล้วก็ยังสนุกได้ได้ถือว่าผจญภัยอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปดูแสงเหนือดูปลาวาฬอะไรเงี้ยค่ะใช่
เออ
จะเตรียมใจไว้เพราะบางคนไปแล้วผิดหวังไม่มีโอกาสได้ดูมันไม่มาอะไรเงี้ย
คือก็ก็บอกก็บอกไว้ว่ามันหลายคนเขาไปกันเป็นสิบครั้งนะกว่าเขาจะได้เห็นมันก็แล้วแต่ดวง
เออใช่
เออ
นะอะไรเงี้ยก็ก็คุยกันไว้แล้วแต่สุดท้ายแบบดวงเข้าข้างเรา
เออ
เออคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
เออ
reaction ที่เราเห็นคุณแม่เองแล้วก็คุณแม่
คือพอเราเห็นแม่แบบพอเห็นแม่แม่มีความสุขเราก็มีความสุขอะค่ะเพราะว่าแบบตอนที่เห็นแสงเหนือแบบคือต้องปิดเสียงวิดีโอออกไปอะเพราะมีแต่เสียงแม่แบบโอ้ว้าวโอ้ยสุดยอดมากอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาจนเลยรู้สึกว่าเอ้ยปิดเสียงละกัน
<laughs> เออ
<laughs> ค่ะ
แม่ติดใจไหมคะ
แม่ประทับใจ
อ่า
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่หลายคนก็
แต่ทริปนี้หลายคนก็ลุ้นข่าวดีนะเพราะว่าไปกันทั้งครอบครัว
ครอบครัว
ไม่ทางครอบครัวพ่อวีกับน้องชายวีไม่ได้ไปด้วย
อ่าแต่ว่าก็มีสักขีพยานของแต่ละครอบครัว
แล้วแล้วบรรยากาศมันก็ให้ไง
ถือ ถือเป็นครั้งแรกเลยไหมว่าได้ไปกันแบบสองแม่พาเราพา
ใช่เป็นครั้งแรกที่ไปกันแบบสองแม่สองลูกใช่ค่ะ
อืม อืมแต่คนก็ไปจับเห็นว่าเอ้ยบางรูปที่แบบถ่ายรูปใกล้ๆชิดกันหรือว่าจะเป็น moment นั้นหรือเปล่า
มันมีภาพคู่หลายคนรู้ว่าเป็นข่าวดีแล้วภาพนั้นนะที่
ไม่
อืม
แบบใกล้ชิดกัน
เออหลายคนก็ทักมาเหมือนกันว่าเอ้ยจังหวะนี้ต้องแบบ say yes แล้วนะอะไรอ่ะแต่ยังค่ะยังค่ะทริปนี้ถือว่าเป็นแบบทริปทำคะแนนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เอ
แล้วเขา
ใช่
อ
ทำคะแนนยังไงบ้างคะพี่ก้าวทำคะแนนยังไงบ้างดูแลดีไหมคะ
ค่ะ ดูแลดีค่ะ
เออ
กระเป๋าคอยยกให้ออกจากรถเป็นผู้ชายคนเดียวไงก็อ่าโอเค
เออ
อะไรอย่างงี้ช่วยกันค่ะใช่
อ๋อมีบาง มีบางรูปที่แบบอุ้ยพี่ก้าวไม่ได้ใส่ถุงมืออาจจะแบบมันจะถนัดในการจับแหวนมาสวมมันอันนึงหรือเปล่า
ไม่ไม่มีค่ะเอาเป็นว่ายังไม่มีแน่นอนค่ะถ้า
คุณแม่เราคุณแม่
ยังไม่มี
กลับมาคุณแม่เรามีคอมเมนต์ยังไงบ้างคะกับเก้า
ค่ะ
แบบว่ายิ่งชอบมากขึ้นเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาก็ประทับใจใช่ค่ะ
เออเราได้บอกพี่เก้าหรือยังคะว่าความประทับใจคุณแม่ประทับใจมากอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าก้าวดูออก เพราะว่าแม่เขาก็ชมตั้งแต่ที่แบบที่ทริปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือชมต่อหน้าก้าวเลย
ใช่ค่ะแม่เป็นคนไม่เก็บอาการเท่าไหร่
ชมชมว่าอะไรชมว่าอะไรบ้างคะเล่าให้ฟังได้ไหม
อะไรนะคะ
ชมเออเล่าเล่าได้ไหม
ชมว่าอะไรบ้างคะ
บอกว่าแบบเออก้าวเป็นเด็กน่ารักเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเขาก็พูดว่าพวกเธอสองคนนี่เข้ากันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอ้
แล้วมันใกล้หรือยังคะ
ย
เออ
ใกล้หรือยัง
ใกล้อะไรนะคะโอ้ยไม่รู้ไม่รู้ค่ะไม่ค่ะยังยังค่ะ
ใกล้ข่าวดีหรือยัง
แล้วทางแม่
ยัง
ยัง
แม่มีการถามบ้างหรือยังคะเกี่ยวกับเรื่อง
เรื่องอะไรต่าง
ไม่อยากตอบเรื่องนี้เลยอ่ะ
ๆไม่อยากตอบเรื่องนี้
มันยังมันยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวเห็นแล้วจะรู้เองจริง ๆใช่
อืม
แต่จริงๆแล้วทั้งสองครอบครัวมีการคุยกันไหมคะตัววีเองกับเก้าเองมีการคุยกันบ้างไหมคะกับเรื่อง ข่าวดีหรือ plan อะไรอย่างเงี้ย
คือหนูขอพูดได้ไหมว่าครั้งที่แล้วพอหนูตอบไปว่า เอ้ยหนูเคยแบบ มันก็เป็นเรื่องอนาคตที่เราได้คุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีไปเขียนเป็นข่าวนู่นนี่นั่นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอฉันก็ยังไม่ได้อยากเล่าขนาดนั้นเรื่องนี้
อ๋อ
มันก็ส่วนตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเอาจริงๆก็แบบมันก็เป็นเรื่องของอนาคตที่ต้องที่ต้องรอดูกันไปแหละซึ่งณตอนเนี้ยยังไม่มีค่ะแค่นั้น
อืมอืม อืม แล้วจุดโฟกัสคืออะไรคะตอนนี้
จุดโฟกัสก็คือทำงานทำงานแล้วก็แบบ
อืม
รู้สึกว่าเป็นการแบบคอยดูแลเอาใจใส่และแบบโฟกัสที่ความรักแหละใช่ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถึงเวลาตรงนั้นเพราะเราก็ยังอยากทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เนาะแต่ว่าทั้งสองคนก็ต้องพิสูจน์กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดนั้นถูกไหมคะ
มันถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ถึงเองใช่เธอไปถามผู้ชายสิมาถามอะไรผู้หญิงอ่ะ
ก็ผู้ชายไม่ออกงานไง
เออไม่รู้
เขาออกงาน
ใช่เก็บตัว
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น happy ทั้งสองคนทั้งสอง
happy happy ค่ะแม่แม่แม่ happy ลูกๆก็ happy ใช่
จะมีทริปต่อไปอีกไหมคะแบบนี้
ทางครอบครัวมีคุณพ่อด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเป็นในในอนาคตไปค่อยๆไปทีละทริปเนาะเพราะว่าปีหนึ่งเราแบบต้องเที่ยวหลายกรุ๊ปเดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทั่วถึงเดี๋ยวมีเป็นไฟล์อะไรอย่างงี้อีกก็กดติดตามนะคะ
เออ โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่วีค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
อ่ะหนูมีถ่ายรูปมือถือมีโลกครับผมหนึ่งสองสาม
เออถ่ายเผื่อด้วยนะ
อ่ะพี่มีกล้องต่อหนึ่งสองสาม